สวัสดีครับ FC น้ำหมักสูตร 2 ของอาจารย์ต้นนะครับ วันนี้วันที่ 13 มิถุนายน 2567 เป็นเวลาประมาณ 8 โมงก่อนไปทำงานนะครับ ก็มารีวิวให้ดูเลยนะครับผม ว่าต้นนี้สภาพคือยางหน้าตายนะฮะที่หายแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาจิ้มให้ดูนะฮะ อันนี้เขากรีดกรีดกรีดมา หยุดไปเพราะว่ามันมีน้ำยางนะฮะ ดูนะฮะ เปลือกแตกเปลือกร้าวกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ อันนี้เขาก็กรีดกรีดกรีดนะฮะร่องรอยการกรีดของเขาไปนะฮะ นี่นะเอาตรงนี้เลยได้ ใต้แผลกรีดเขาเนี่ย เนี่ยนะฮะมาแล้วฮะเห็นไหม ไม่ธรรมดานะฮะ มีดไม่ได้ลับเลยครับ ยี่ห้ออะไรเนี่ย ซื้อจาก Lazada คอปบ้าป่ะฮะ ดูน้ำยางเขาเข้มข้นมากเลยนะครับ เหนียว เลยนะฮะ ดูนะฮะ สุดยอดเลยนะครับ ซื้อไปใช้นะครับ399 บาท ค่าส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะฮะ แถวนี้ก็จะต้นหน้าตาย เยอะพอสมควรนะฮะ ก็จะมี อ๋ออันนี้กรีดอยู่ เดี๋ยวนะฮะให้ไปดูต้นหลายต้น สองต้นนะแถวเนี้ย ดูต้นเนี้ย ต้นนี้ก็ต้นหน้าตาย อันนี้เพิ่งจิ้มไปนะฮะเมื่อกี้ นะนี่เลยนะ ดูนะฮะ ไม่ธรรมดานะฮะซื้อไปใช้เลยครับ399 บาท ค่าส่งฟรี เก็บปลายทางฮะ399 บาท ดูนะฮะ เจ้าของยังไม่ได้มา บำรุงทางดินเลยนะฮะ จริงๆการใส่ปุ๋ยทางดินก็เหมือนกับคนนะฮะ ต้องกินข้าว ต้นไม้ก็ต้องใส่ปุ๋ยทางดิน ไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยเคมีก็ได้นะครับ เป็นธาตุอาหาร หรือ ขี้ไก่ ขี้วัว ขี้แพะ ขี้ควายได้หมดนะครับ ยกเว้นขี้หมูนะฮะ ยางเขาไม่ชอบขี้หมู ใส่ได้หมดนะฮะ ก็เหมือนเรากินข้าวนะฮะ คราวนี้คนแก่เนี่ยมันต้องการวิตามินนะฮะ มันสร้างวิตามินเองไม่ได้ มันก็ต้องมีตัวช่วย ถ้าเปรียบเป็นต้นไม้ก็คือน้ำหมักสูตร2เนี่ยครับ มันต้องเติมเข้าไปหน่อยนะครับ ต้องเติมฮะ ขาดวิตามินน่ะ เปรียบเป็นคนนะครับ แก่แล้วอ่ะ ขาดวิตามินไม่ได้หรอกครับ ต้องเติม เราต้องกินให้กินอาหารด้วยนะฮะ ทางดิน ทางต้นลำต้นก็ฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสูตร2นะฮะ เนี่ยนะฮะ ไหล ลิกๆเลยนะฮะ ดูดิ เข้มข้นมากเลย ขอบคุณนะครับ FC สวัสดีครับ